อึ่งนะ
ตวง
โตง
อืม โต่ง
ตวง <laughs> หนึ่งก็สิเป็นเซนะพี่น้องนะ อันนี้ก็สิเป็นตรงสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Toung Channel นะมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวตุ้งกับบ่าวเอิงอีกแล้วเนาะมื้อนี้อยู่ทงกับรถใช่แหละไปทางใดล่ะรถอะเด้เนาะกับรถ Ford ลงมาอยู่ได้สองมื้อแล้วเนาะพี่น้องก็เลยบ่าวตุ้งก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปลงหลายมื้อแล้วเนาะได้สิพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งเนาะว่าเฮ็ดได้จักหอจักหายแล้วจักหอวะเดี๋ยวเราไปรอเบิ่งกันเลยเนาะว่าพื้นที่กว้างส่ำใดมันสวยแน่เนาะเช้านี้ก็ได้เที่ยวกลับขึ้นไปเอาน้ำมันรถถ้าได้หอบเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลยเนาะนี่เนาะพี่น้องคันหน้าเลยนี่พี่น้องสูงสำคัญพายเบิ่งดูคันหน้าเจ้าคันแหละคันมีเสียงลมเข้าไปก็ขอโทษขออภัยเด้อหน้ากว้างเติบเนาะอันนี้เฮ็ดแล้วมือมือซื่นนี่เนาะอันนี้ว่านนี่บ่ได้ลงมาแม่นละว่านนี่ก็คาเวียกอีกในไห้นี่ไห้สุดท้ายบ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่ปกติก็พอแล้วแหละเพราะว่าค่าขึ้นไปเอาน้ำมันรถอีกถ้าได้หอบเดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่งเนาะกว้างได้อันนี้ก็ได้บ่แม่นบ่กว้างมันมีแต่หมากหินนะย่างมาทำรังใช่แล้วบ่คือประแจได้เลยกุญแจนะย่างระวังเต๋อใช่เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งแคมเซเนาะเอ้ยมื้อมื้อเอ้ยเอ้ยพี่น้องไปสุดแต่เท่านี้แหละไห้นี้ไห้เก่าเพิ่นแล้วเนาะเราบ่ได้เฮ็ดไห้นี่เฮ็ดแต่ไห้นั่นแล้วก็ไห้เทิงเนาะแล้วก็ไห้สุดพู้นแล้วก็แล้วบ่ต้องบ่ได้เฮ็ดคลิปลงจักสิจักมื้อแล้วเนาะบ่ได้เข้าเบิ่งอันนั้น <laughs> อื้อหือลมก็แรงๆบรรยากาศดีได้เย็นนะพี่น้องเดี๋ยวเราสิพาย่างไปเบิ่งเซอยู่ฝั่งนู้นเนาะว่าแล้วพาไปเบิ่งรถรถจอดๆแล้วก็ไปเบิ่งเซกันต่ออันนั้นก็สิเป็นอ้ายเขยเขาเนาะหรือพี่อ้ายหั้นแหละผู้เก่าผู้เดิม <laughs> มานำกันตลอดสามคน คลิปนี้เข้าไปฟานเข้ามาเห็นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้พี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวตรง คุมื้อนี้บ่ค่อยมีคลิปลงแล้ว กล้องสั่นก็จะหยัง กล้องบ่มีกันสั่น อันนั้นก็จะเป็นเจ้าของนาเนาะ ป่านขั้นคางนะ
คลิปนี้ก็บ่รู้ว่ามีสาระอิหยังก็บ่รู้คือกันเนาะ <laughs>
พี่น้องเซ เซอยู่ฝั่งนั้นเนาะ อันนี้เพิ่น ขุดออกมาเพื่อว่าเพิ่นเฮ็ดคลองเนาะดูดน้ำขึ้นไปใส่นา นาที่เราดูดหั้นแหละ อีสานบ้านเราเนาะธรรมชาติบรรยากาศดี น้ำก็ใสๆ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อีกฝั่งนี้เขาเฮ็ดอิหยังอีกนะ
ตวง
โตง
อืม โตง
ตวง <laughs>
<laughs>
นี่เนาะโตง
ขึ้นไปปะ
ขึ้นได้ปะ
อืม
มันบ่ฮักติอันนี้เขาเฮ็ดแต่ต้นแล้วจ้ะ นี่เนาะพี่น้องโตงอันนี้เขาเอิ้น
มาสิขึ้นไปเบิ่ง
ระวังตกได้ เครือบ่ได้แน่นเด้เอาเลยมันว่าเหยียบก็หักเลย เหยียบก็หักแล้วเครือจอม
มาถือ จะไปให้ดู
อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นเซนะพี่น้องนะอันนี้ก็สิเป็นตรง นี่ ทัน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 
ขวา อันตรายยิ่งหายเลย
ยาครับ มันบ่หักเราแต่มันสิขาด ตกเด้อ บ่อยากแสดงสิเดียว โดนลงดู มันคงนะ มันรุดเลยลงบ่ได้เนาะ อะไรมีแม่ต่อเออมีแม่ต่ออาหารในดินก็มีต่อคงไปแล้ว อันนี้อาหารในหลุมหามันทำเลย เล่นในดิน วาบลงมาปิ้ง เป็นจังได
เสียว
เมื่อยอยู่บ่ คือสิบ่มีเวียกแฮงเนาะ บ่มีแนวทำ
อย่าหาทำ
น้ำก็ใสๆเด้อพี่น้องเอ้ย พามาเลาะท่งเนาะพามาเลาะอยู่ป่าอยู่ดงแล้วบาดนี้ เปลี่ยนอาชีพแล้ว มันกว้างเลยเนาะ ดอกเนี้ยเนี่ย
อ๋อหลายกัน
ดอกอีฮะ
ตัวอยู่อันนะเกี่ยว
เออ คือบ่เห็นป่าล่ะ พู้นเนาะ พุ่มใหญ่ งูเหี่ยวลายได้อพี่น้องในแถวทง มื้อเช้านี่ก็เจอทะเลโต พู้นนกกระยางขาวพู้น บินไปแล้วไปเดี๋ยวพาออกไปนอกบ้านนี่ เบิ่งเซ่บ่ได้เนาะมันมีบ่อนพาออกไปเบิ่งอยู่นอกแหม กว้างเติบ มันคากกไม้กกหยัง
เอาเนาะคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พอดีว่าเราได้เมือค่ำเนาะ เฮ็ดเวียกนานแล้ว แล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนเมือซ้ำ ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย ได้กลับมาพากย์ใหม่อยู่บ้าน